ไม่จำเป็นต้องหรู ญาญ่าเผยภาพดอกไม้ที่ณเดชน์มอบให้บนเขา ไม่ว่าจะปีไหนคนข้างกายก็ยังคงเป็นคนเดิม สำหรับณเดชน์ คุกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา หลังจากที่ให้เวลากับครอบครัวของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลามาสวีทกันต่อแบบหนุ่มสาว โดยล่าสุดได้พาไปแคมปิ้งบนภูเขา และนอกจากนี้ญาญ่าก็ได้ออกมาโพสต์ภาพโรแมนติก ขณะที่กำลังยืนจับมือกัน ท่ามกลางบรรยากาศสุดฟิน ได้ระบุแคปชั่นว่า Happy Camper และนอกจากนี้ยังได้โพสต์ภาพดอกไม้ที่ณเดชน์นำมามอบให้ แม้ว่าจะเป็นดอกไม้ธรรมดาธรรมดา แต่รับรองเลยว่ามีค่าทางจิตใจมากๆ